เดี๋ยวเราจะไปเคนโชใหม่ ซึ่งก็คือตรงนี้ เรานั่งรถบัสไป
เดี๋ยวเราจะไปกินคาเฟ่กัน แต่ก่อนที่จะไปกิน่คาเฟ่เราจะต้องไปเปลี่ยนรถก่อน
ใช เปลี่ยนรถก่อน
ใช้เวลาจากตรงนี้ไปที่ station ประมาณ 2-3 นาที
คือคาเฟ่ที่เราจะไปเนี่ยมันมีเค้กที่แบบขึ้นชื่อของนาระ เราก็จะไปลองดู
คือ เป็นเค้กจากเนื้อกวาง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
มัน พูดเหมือนในนี่แหละเค้กปลาช่อนของบ้านเราอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ซึ่งตรงนี้คือที่ที่เรามาเมื่อวานที่เราโดนกวางลุมกัน
เดิน
พลอยออกมาสิพลอย พลอยออกมา
หมดแล้ว มันตันอ่ะ
เดี๋ยวเราจะนั่งสาย50ไปลงที่ฟูคุชิอินโชทั้งหมด
ชิอิน
ก็210 เยน
210 เยน
ซึ่งตรงนี้มันจะมีคาเฟ่ที่แบบว่ามันมีเค้กรูปกวาง ซึ่งแบบดังในนาระอะไรเงี้ย
อ๋อเค้กรูปกวางไม่ได้เค้กเนื้อกวางอ๋อ
ใช่ เพราะกวางมันดังในนาระร้านนี้ก็เป็นเค้กรูปกวาง
โอเค
นี่แหละถึงแล้ว
อุ้ยน่ารัก
โอ้ยร้านคือร้านด้านนอกก็น่ารักมากเลยนะดูดิ
เออ เย
อ๋อ้ ได้คอมเมนต์ด้วยอ่ะ
อืม
น่ารักมากเลย อันนี้เป็นชา แล้วคือแพคเกจจิ้งเขามันน่ารักมากอ่ะอันนี้เป็นสามเหลี่ยมเป็นนก หรือว่าเป็นเซตก็มีนกแล้วก็มีสวนเป็นชาเหมือนกัน น่ารักมากประมาณ495 เยน น่ารักมาก น่ารัก พลอยกินอะไรอ่ะ
น้ำตาลกินเค้ก
กินเค้กพลอยกินคุกกี้เหรอ
เออแกเอาเค้กไหมเดี๋ยวไปแบ่งกัน อาริกาโต
แล้วอาริกาโต แอปเปิ้ลอันนี้ของเราฮ่าอาริกาโต
โอเค นั่งตรงนี้แหละ
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยวะ
อร่อยมาก
มันน่ารักจนไม่กล้ากินเลยอ่ะ
มาเรากินให้พลอย
เปิดก่อนเลย
จริงเหรอ ฟังแป๊บนึงนะ
อืม
ลองดิ
จะลองกินชีสเค้กของน้ำตาล
อ๋อมันเป็นแบบ soft cookie พลอย
อืม น้องกวาง กินแล้วนะ
<laughs> เค้กอร่อยจริง
อืม อันนี้ทีเด็ดเลย แต่เราไม่ขึ้นรถบัสเราจะเดินมันไม่ได้ไกลมากแต่เราจะไปที่
โอเค
museum เป็นพิพิธภัณฑ์ของเล่นของญี่ปุ่น
อ๋อ ถนนเส้นเนี้ยชื่อว่าฮานามาชิซึ่งเป็นถนนที่แบบว่าอนุรักษ์บ้านเก่าอย่างบ้านอย่างเงี้ยก็อยู่เป็นร้อยปีเลยเว้ย
อืม อืมแล้วก็จะมี
สุดยอดมาก
shop ร้านน่ารักน่ารักขายของเครื่องประดับขายมีร้านชา
เออ เออเขาก็ประยุกต์นะแบบว่า
อืม
พอเขามีบ้านที่เก่าอยู่แล้วเขาประยุกต์ให้มันกลายเป็นแบบว่า ร้านที่มีดีไซน์อะไรเงี้ย
อืมนี่ก็เป็นร้านขายยาปะ
ใช่แบบเหมือนยาสมุนไพรดั้งเดิมของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
เออของญี่ปุ่น แล้วเขาบอกว่าเคยเห็นในรูปเขาบอกว่าตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่แบบนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป
อ๋อ
กันเยอะที่สุด แล้วก็เหมือนว่าเป็นกลายเลยกลายเป็นแบบสัญลักษณ์ของแบบเมืองนาระ
ใช่ พลอยพออันนี้อะไรวะมีห้อยเกือบทุกบ้านเลยอะ
อันนี้เขาเรียกว่าซาลุป่ะคือจริงๆอ่ะมันเป็นแบบลิงเว้ยคือคนในนาระอะเขาจะเชื่อว่าการห้อยอันเนี้ยจะป้องกัน
อ๋อ
พวกพูดผีปีศาจ ป้องกันบ้านป้องกันคนอะไรเงี้ยให้คุ้มครอง
อ๋อ เออเออ
แต่เราว่าพิพิธภัณฑ์น่ะอยู่อีกไม่ไกล
นี่ไงเห็นป้ายแล้วเนี่ย เขาบอกว่า
อีก8เหรอ
Toy Museum 80 เมตรค่าเข้าฟรีไปเถอะ
อืม น่ารักจังเลยนี่
วันนี้ชื่อว่า ไม่คือของพลอยอ่ะสีเพื่อแบบหลบเรา
อ๋อ
ส่วนเราอ่ะก็จะเอาหอกมาแทงพลอย
อ๋อคือต้องหลบ
พอมี ไม่แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะแบบฮิตเองไง
เออ
อ๋อนี่คือ
ก็คือไม้ไผ่
ใช่ มันคือวิธีการเดียวกับไอเนี้ยนาฬิกาทรายใช่
นาฬิกาทราย อันนี้เขามีลูกศรให้ว่าต้องหมุนฝั่งนี้ เอ้ยอ่ะตึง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  เฮ้ยอ๋อมันได้ feel ของการตกปลา
กระต่าย
rabbit
Cat.
No, cat.
เนโกะ
猫。
เนโกะ
Batman.
โอ้
อ๋อ ซูโม่ นะ
はい。
อ๋อ
อ๋อนินจา
นินจา
Ninja, I like
นินจา
โธ่
ninja.
ไอเรียกว่าซูโม่
เป็นเหมือนตำนานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โมโมทาโร่
โมโมโทโร่เกิดจากลูกพีช
ว้าว
桃太郎。
อ๋อคนลง
อ๋อ มาน้ำตาล
3 2 1ไป
ไปแล้วโอ้ยของเรามันไม่ขึ้นอ่ะโอ้ยของเรามันไม่ขึ้นอ่ะนี่ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
อ๋ออ๋อมาจากไคเยอร์
Here you go. Stop, stop, stop. She win. Here you go.
เออเข้าฝั่งนั้นแล้วฝั่งนั้นมีอะไรสักอย่าง
เอาดึงแบบฝั่งนี้มันจะชนะตลอด
อืม
ฝั่งนี้มันจะแบบว่าแน่นกว่า
เอาเป็นลอกใหญ่ลอกเล็ก
ใช
ใช่่
หนึ่งก็
ว้าย อ๋อมาเป็นเสียงหนูแบบเสียงจากไม้ไผ่เสียดสีกัน โอเคอาริกาโต
อาริกาโตไซมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์ที่น่ารักเนาะ
ใช่แล้วคือเหมือนทำด้วยใจอ่ะไม่เก็บค่าบริการไม่อะไรเลยแล้วก็เก็บของสะสมแบบญี่ปุ่นโบราณ
อืม ใช่ นี่คุณ ใช่คุณลุงคุณป้าก็น่ารัก
เฮ้ย
อาริกาโต
อ๋อ
โอ้ยยังเป็นของเล่นอยู่
อันนี้ยังแบบเล่นได้ด้วยอ่ะ เป็นนกบินได้อย่างเงี้ย ดูดิขนาดของที่ระลึกยังน่ารักเลยอ่ะ
นี่
อ๋อ
จริงๆคุณลุงคุณป้าเป็นเหมือนคนท้องถิ่นของที่นี่แล้วเขาก็เหมือนมาทำงานมาเป็น
โอ้โห
staff ให้กับที่นี่
ฮ่าฮ่า
จริงๆของเล่นพวกนี้เขาก็ผ่านมาหมดแล้วแหละ เขาก็ถึงให้ความรู้เราได้นี่นก thank you
Thank you.
ありがとうございます。
ありがとうございます。さようなら。
น่ารัก